ครับมีน้าถามมาต้องการดูคลิปก็เลยเอามาอัดให้เลยนะครับ พอดีจะออกไปข้างนอกก็เลยเดี๋ยวอัดไว้ก่อน ตัวนี้เป็นชิมาโน่นะครับ Aperto เบอร์ 3000 นะครับ นี่ดูสภาพภายนอกถือว่าสวยนะครับ นี่ ริ้วรอยปกตินี่ รอกจะมี ริ้วรอยตรงนี้เยอะนะครับ แต่ตัวนี้ มีนิดๆหน่อยๆนะครับ นิดเดียวนี่ ตัวนี้เป็น Aperto ของมาเลเซียครับผลิตมาเลเซียนะครับนี่ ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ พอดี เอ็น สาย เอ็น มันผมไม่อยากตัดมันไม่ถึงผมก็เลยเอาอันนี้แปะไว้เฉย ครับมาดูหมุน หมุนกันก่อนนะครับ นี่หมุน นาว่าลื่นไหมล่ะครับ <laughs> นี่หมุนหมุนไม่ถึงรอบด้วยเนี่ยอ่ะ สะบัดแค่นี้นะครับ ตัวนี้ ball bearing ของ Aperto ตัวนี้ ball bearing ของเขา เป็น แบริ่งกันกลับเลยนะครับ เป็น ball bearing กันกลับเลยนะครับ หยุดแล้วหยุดเลยครับ รอกก็ถือว่าใช้อุปกรณ์ ดีเลยละครับเนี่ย ครับ ตัวเบรกระบบเบรกที่เขาให้มานี่เสียงคลิกเสียงเป็นอย่างนี้นะครับคลิกเสียง เบรกเดี๋ยวผมให้ดู ชิมาโน่เขาจะ เอ่อดู มันจะละเอียดนะครับเบรกเขาจะ มันจะละเอียดเยอะ เบรกหนึบๆครับ เข้าทีละหนึบๆเข้าทีละนิดๆแต่มันมีความหนึบมันปรับได้ละเอียดไงครับ อืม ได้เยอะ ครับ ไปได้เยอะเลยครับเนี่ย อือฮึ อือฮึ เบรกเหลือๆครับ หน้ารอก แข็งแรงมากครับนี่ดีดเสียงดังฟังชัดเลยดีดเด้งดีมาก ตัว roller roller ขนาดใหญ่นะครับ roller ไม่มีสนิมนะครับ roller ยังหมุนใช้งานได้ปกตินะครับชุด roller ยังสวยงามครับตัวแขนตัวนี่ครับ ตัว แขนก็ยังแขนก็ยังพอ ยังสวยอยู่นะครับก็ยังมีเป็นผดๆบ้างนะครับที่แขนก็ยังไม่ได้ปิ๊งเท่าไหร่ยังไม่ได้วิ่งเท่าไหร่อ่า ก็ อ่า อ่าตัวแขนพับ ล็อก ล็อก พับล็อกนะครับหนอบหมุนลื่นๆไม่ติดไม่ตายครับนี่ใช้งานปกติทุกระบบ ตัวกันกลับ กันกลับอยู่ทางนี้นะครับกันกลับนี่กันกลับ เดินหน้าถอยหลังได้ปกติครับนี่เดินหน้าครับ ดูถอยหลังนี่ถอยหลังก็ปกตินะครับนี่ ที่มันได้ยินนี่คือมันโดนไอ้นี่นะ อ่า เอาออกเลย เนี่ยครับเอ็นมันไม่ถึง เดี๋ยว มันก็แปะไม่ค่อยอยู่นะสติกเกอร์มันหมดอายุแล้ว อืม อืม นี่ครับ นี่มันก็ยังโดนนิดๆนะ มันเพเยอออกมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ๋อมีกล้วยอะไรบ้าง
มาต่อกันครับเอายางรัดซะเลย
ไอ้ที่เรา
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ก่อนนี่ครับ นี่ไม่มีเสียงนะ
มุกกล้วยหอม
หมุนลื่นๆเลยครับนี่
แล้วกล้วยมัน
ลื่นแล้วลื่นมากด้วยอ่า ก็สนใจก็ทักเข้ามาครับเหมือนเดิมครับผม
มันจะเป็นกล้วยหนึ่งที่มันอันเล็ก